การขยายความเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลง The Mechanics of Inequality 1. คนรวยมีทรัพยากรให้ต่อยอดได้ ทุนต่อทุน หรือ Capital begets Capital หลักการพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ที่อธิบายกลไกนี้คือ การทบต้นของผลตอบแทน หรือที่เรียกว่า ดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทรัพย์สินของคนรวยเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในขณะที่คนจนไม่สามารถใช้กลไกนี้ได้เลย ผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงกว่า O การลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง หรือ high yielding assets คนรวยสามารถเข้าถึงและลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อมาก เช่น หุ้นที่มีศักยภาพการเติบโตสูง หรือ growth stocks อสังหาริมทรัพย์ในทำเลทอง หรือการเป็นเจ้าของกิจการ โดยตรง ผลตอบแทนเหล่านี้มักจะอยู่ในรูปของกำไรส่วนตัว หรือ capital gains และเงินปันผล หรือ dividends ซึ่งมักจะถูกนำกลับไปลงทุนซ้ำ หรือ reinvested ทำให้ฐานทุน หรือ base capital ขยายตัวอย่างรวดเร็วเป็นวงจรทบต้น O การใช้หนี้เพื่อสร้างสินทรัพย์ หรือ leverage คนรวยสามารถเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เพื่อนำมาซื้อสินทรัพย์ เช่น อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ทำให้เกิดผลตอบแทนจากส่วนต่าง หรือที่เรียกว่า การใช้คานงัดทางการเงิน หรือ financial leverage O ความสามารถในการออมและเข้าถึงตลาดทุน ความสามารถในการออมที่แท้จริง หรือ real saving capacity คนรวยมีรายได้ส่วนเกินหลังหักค่าใช้จ่ายจำเป็นจำนวนมาก ทำให้อัตราการออมเมื่อเทียบกับรายได้สูงมาก ในทางกลับกัน คนจนมีรายได้ทั้งหมดถูกใช้ไปเพื่อบริโภคจำเป็น เช่น อาหาร ที่พัก การเดินทาง หรือที่เรียกว่ามีรายได้ที่ใช้แล้วทิ้งหรือ disposable income น้อยมากหรือไม่เหลือเลย จึงไม่มีฐานทุนตั้งต้นสำหรับการลงทุน อ ความเสี่ยงที่ถูกบริหารจัดการได้ หรือ calculated risk คนรวยสามารถรับความเสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนสูงได้ เพราะมีเงินสำรอง หรือ financial cushion เพียงพอที่จะรองรับความเสียหายหากการลงทุนล้มเหลว ต่างจากคนจนที่การล้มเหลวเพียงครั้งเดียว เช่น การเจ็บป่วยฉุกเฉิน อาจหมายถึงหายนะทางการเงินที่ยากจะฟื้นตัว ประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความเร็วและขนาดที่ความมั่งคั่งสามารถเติบโตได้ผ่านกลไกการลงทุนที่เป็นระบบ ทุนสะสมและการเติบโตแบบทวีคูณ หรือ exponential and compound growth ผลทบต้นจากความมั่งคั่ง หรือ wealth compounding effects เงินของคนรวยอยู่ในรูปของทุน ที่สร้างผลตอบแทน หรือ R ซึ่งนำกลับไปรวมกับเงินต้น เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ใหญ่ขึ้นอีกในปีถัดไป กลไกนี้ทำให้ความมั่งคั่งของคนรวยไม่ได้เติบโตแบบเส้นตรง หรือ linear แต่เติบโตแบบทวีคูณ หรือ exponential กฎการกระจายแบบพาเรโตในความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งในโลกมักจะไม่ได้กระจายแบบปกติ แต่กระจายตามกฎพาเรโต หรือ 80-20 rule หรือที่รุนแรงกว่านั้น ทรัพยากรส่วนใหญ่ถูกถือครองโดยคนส่วนน้อย และการเติบโตแบบทบต้นนี้ คือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการกระจายแบบสุดเขื่อ การเข้าถึงกลไกทางการเงินชั้นสูง การใช้หนี้เพื่อการสร้างสินทรัพย์ หรือ good debt vs bad debt คนรวยสามารถเข้าถึงสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่ดีที่สุด หรือ prime rate เพื่อนำมาลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ซึ่งเป็นการใช้หนี้ดี ในทางกลับกัน คนจนมักใช้หนี้เสีย เพื่อบริโภคหรือจ่ายค่าใช้จ่ายจำเป็น ซึ่งเป็นการทำลายความมั่งคั่ง การกระจายความเสี่ยง หรือ diversification คนรวยสามารถกระจายเงินลงทุนไปยังสินทรัพย์หลายประเภท เช่น หุ้น พันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ กองทุนทางเลือก ทำให้แม้การลงทุนบางส่วนจะล้มเหลว แต่ภาพรวมของพอร์ตโฟลิโอยังคงเติบโต ซึ่งเป็นสิ่งที่คนจน ซึ่งมีพอร์ตโฟลิโอคือรายได้จากงานเดียวไม่สามารถทำได้
2. ต้นทุนของความจนสูง ความจนเป็นต้นทุน The cost of poverty ต้นทุนของความจนคือปรากฏการณ์ทางเศรษฐศาสตร์และสังคม ที่ชี้ให้เห็นว่าการเป็นคนจนนั้นต้องใช้จ่ายเงินในอัตราส่วนที่สูงกว่า เพื่อได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพต่ำกว่า อันเป็นผลมาจากข้อจำกัดทางการเงิน และการเข้าถึงบริการทางการเงินพื้นฐาน ต้นทุนทางการเงินที่ไม่เป็นธรรม unfair financial costs การพึ่งพาแหล่งเงินทุนที่มีความเสี่ยงสูง predatory lending เนื่องจากคนจนไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และประวัติเครดิตที่ดีพอ ที่จะเข้าถึงธนาคารกระแสหลัก พวกเขาจึงต้องพึ่งพาสินเชื่อนอกระบบ โรงรับจำนำ หรือสินเชื่อแบบ payday loans ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงลิบหลิ่ว บางครั้งสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยในระบบหลายเท่า เช่น 10%ถึง 30%ต่อเดือน ทำให้หนี้สินพอกพูน และติดอยู่ในกับดักหนี้ debt trap ค่าธรรมเนียมธนาคารที่สูง คนจนมักถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการเบิกเงินเกินบัญชี overdraft fees หรือค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมอื่น ๆ เนื่องจากพวกเขาไม่มีเงินคงเหลือมากพอ ที่จะคงยอดเงินขั้นต่ำตามที่ธนาคารกำหนด การซื้อสินค้าที่ไม่ประหยัด inefficient purchasing การซื้อปริมาณน้อย เนื่องจากคนจนไม่มีเงินก้อนพอที่จะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในปริมาณมาก bulk พวกเขาจึงต้องซื้อสินค้าแบบซอง แบบห่อเล็ก หรือรายวัน ซึ่งมีราคาต่อหน่วย unit price ที่สูงกว่าการซื้อยกลังหรือขนาดใหญ่มาก ทำให้เงินต้องหมดไปกับของจำเป็นเร็วขึ้น การซื้อสินค้าคุณภาพต่ำที่ต้องเปลี่ยนบ่อย คนจนมักไม่มีทางเลือกในการซื้อสินค้าคุณภาพสูงที่ทนทาน เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า รองเท้า จึงต้องซื้อสินค้าราคาถูกที่พังง่าย และต้องซื้อใหม่บ่อย ซึ่งในระยะยาวกลับมีค่าใช้จ่ายรวมที่สูงกว่า ความเสี่ยงที่ไม่มีการป้องกัน lack of insurance and buffer คนรวยมีประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันทรัพย์สิน ซึ่งเป็นการถ่ายโอนความเสี่ยงไปยังบริษัทประกัน แต่คนจนไม่มีเงินพอจ่ายเบี้ยประกัน ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เจ็บป่วย อุบัติเหตุ บ้านพัง รายจ่ายฉุกเฉินก้อนเดียวอาจทำให้ฐานะทางการเงินล้มละลายทันที financial ruin ประเด็นนี้คือการที่คนจนต้องแบกรับภาระทางการเงินที่หนักกว่า และไม่เท่าเทียมกัน ซึ่งนักวิชาการเรียกสิ่งนี้ว่า เบี้ยปรับความจน the poverty premium ต้นทุนทางการเงินที่เกิดจากความเสี่ยงสูง วงจรสินเชื่อราคาสูง high cost credit cycle การไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบธนาคาร financial exclusion ทำให้คนจนต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินจริง usury ให้กับสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร non-bank financial institutions หรือผู้ให้กู้นอกระบบ ดอกเบี้ยเหล่านี้จะสูบฉีดรายได้ส่วนใหญ่ไปกับการชำระหนี้ทำให้เหลือเงินน้อยลงสำหรับการลงทุนในอนาคต ค่าปรับและค่าธรรมเนียม คนจนมีโอกาสสูงที่จะถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการล่าช้า หรือค่าเบิกเงินเกินบัญชี overdraft fees เนื่องจากความผันผวนของรายได้ และยอดเงินในบัญชีที่มักจะต่ำกว่าเกณฑ์ ซึ่งเป็นบทลงโทษทางการเงินสำหรับความยากจน การขาดเงินทุนหมุนเวียน lack of working capital การที่คนจนไม่สามารถจ่ายเป็นเงินสดก้อนใหญ่ได้ทำให้ต้องพึ่งพาระบบผ่อนชำระ installment plans ซึ่งมักมีดอกเบี้ยแฝง hidden interest หรือค่าธรรมเนียมที่สูงทำให้ราคาโดยรวมของสินค้าแพงกว่าสำหรับผู้ที่ไม่มีทางเลือกในการจ่ายเต็มจำนวน ต้นทุนด้านสุขภาพและที่พักอาศัยที่ไม่คุ้มค่า สุขภาพที่ถูกมองข้าม neglected health cost การขาดเงินทุนสำหรับประกันสุขภาพทำให้คนจนต้องรอจนอาการป่วยรุนแรงก่อนจะไปพบแพทย์ ซึ่งนำไปสู่ค่าใช้จ่ายในการรักษาที่สูงกว่ามากในภายหลัง Preventive care is cheaper than curative care.
ที่อยู่อาศัยที่ไร้ประสิทธิภาพ คนจนมักอาศัยอยู่ในที่พักที่มีค่าใช้จ่ายต่อประสิทธิภาพสูง เช่น บ้านเช่าคุณภาพต่ำที่ต้องจ่ายค่าซ่อมแซมเอง หรือบ้านที่ใช้พลังงานสูงกว่า เนื่องจากฉนวนกันความร้อนไม่ดี ทำให้ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำค่าไฟ สูงขึ้นอย่างไม่จำเป็น
การเข้าถึงการศึกษาและโอกาสไม่เท่ากัน มรดกทางโอกาส The inheritance of opportunity ความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และเครือข่ายทางสังคม เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น โดยที่การศึกษาไม่ได้เป็นแค่การเรียนรู้ แต่คือการลงทุนในทุนมนุษย์ หรือ investment in human capital ความแตกต่างของคุณภาพการศึกษา Quality Education Gap การลงทุนในโรงเรียนเอกชน นานาชาติ คนรวยสามารถส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนที่มีมาตรฐานการสอนสูง มีทรัพยากรครบครัน มีกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่ช่วยเสริมสร้างทักษะความคิดวิเคราะห์ และภาวะผู้นำ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนจนไม่มีเงินทุนสนับสนุน เครือข่ายทางสังคม และทุนทางสังคม Social Capital คนรวยมักอยู่ในเครือข่ายทางสังคมที่มีความรู้ มีอิทธิพล และมีอำนาจในการตัดสินใจในภาคธุรกิจ หรือภาครัฐ เช่น ศิษย์เก่าโรงเรียนดัง ชมรมธุรกิจ เครือข่ายเหล่านี้เป็นประตูสู่โอกาส หรือ gateways to opportunity ในการได้งานที่ดี การได้รับข้อมูลเชิงลึกทางธุรกิจ หรือการได้รับโอกาสเป็นหุ้นส่วน ซึ่งเป็นโอกาสที่คนจนไม่มีทางเข้าถึง การถ่ายทอดทักษะที่ไม่เป็นทางการ informal skill transfer คนรวยมักได้รับการถ่ายทอดทัศนคติทางการเงิน ทักษะการเจรจาต่อรอง และความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจจากผู้ปกครองโดยตรง ซึ่งเป็นความรู้เชิงปฏิบัติ หรือ practical knowledge ที่สำคัญในการประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจ แต่คนจนส่วนใหญ่มักขาดโอกาสนี้ เนื่องจากผู้ปกครองต้องทำงานหนักเพื่อยังชีพ การเหลื่อมล้ำทางโอกาสไม่ได้วัดแค่ปริญญา แต่รวมถึงทุนทางวัฒนธรรม และทุนทางสังคมที่ได้รับการถ่ายทอดมา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จ ทุนทางวัฒนธรรมและทุนทางสังคม cultural and social capital ทุนทางวัฒนธรรมหรือ cultural capital หมายถึง ความรู้ ทักษะ ทัศนคติ และการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกมองว่ามีคุณค่าในสังคม คนรวยปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ ผ่านการศึกษาที่มีคุณภาพ การเดินทาง และสภาพแวดล้อมทางสังคม สิ่งเหล่านี้ช่วยให้บุตรหลานของพวกเขา มีความคุ้นเคยกับภาษา และพฤติกรรมที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จในสถาบันการศึกษา และโลกธุรกิจชั้นนำ เครือข่ายอำนาจ The Power Network ทุนทางสังคมคือความสัมพันธ์ และเครือข่ายที่บุคคลมี ซึ่งนำไปสู่การได้งาน Job Referrals โอกาสทางธุรกิจ Venture Capital Access และการสนับสนุนจากผู้มีอิทธิพล งานวิจัยพบว่าตำแหน่งงานที่มีรายได้สูงจำนวนมาก ถูกเติมเต็มผ่านเครือข่ายภายใน ไม่ใช่การรับสมัครสาธารณะทำให้คนจนที่อยู่นอกเครือข่ายนี้ ถูกกีดกันโดยปริยาย อุปสรรคทางภาษาและรูปแบบ formality barriers คนจนอาจจะถูกตัดโอกาสในการเข้าถึงอาชีพบางประเภท เพียงเพราะรูปแบบการพูด การแต่งกาย หรือมารยาททางสังคมที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของชนชั้นสูง ซึ่งเป็นอุปสรรคที่มองไม่เห็น หรือ invisible barrier ผลกระทบของการแบ่งแยกทางพื้นที่ spatial segregation โรงเรียนตามพื้นที่ neighborhood schools คุณภาพของโรงเรียนรัฐบาลมักผูกติดอยู่กับฐานภาษี และมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ หรือ property tax base คนรวยอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีโรงเรียนคุณภาพดี ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้จึงกลายเป็นสิทธิพิเศษที่ต้องซื้อผ่านราคาบ้านที่แพงขึ้น ในขณะที่คนจนถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่ที่มีโรงเรียนทรัพยากรจำกัด
4. โครงสร้างเศรษฐกิจเอื้อคนมีทุน การเติบโตที่ไม่เท่าเทียม ความแตกต่างระหว่างผลตอบแทนจากทุน และผลตอบแทนจากแรงงาน นักเศรษฐศาสตร์โทมัส พิเคตตี้ได้เสนอแนวคิดสำคัญคือ R มากกว่า G โดยที่ R คืออัตราผลตอบแทนจากทุน เช่น การลงทุน ปันผล ดอกเบี้ย เติบโตเร็วกว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ การลดลงของอำนาจการต่อรองของแรงงาน การโลกาภิวัตน์และระบบอัตโนมัติทำให้ตำแหน่งงานที่ต้องใช้ทักษะต่ำถูกแทนที่ได้ง่าย แรงงานจึงมีอำนาจการต่อรองค่าแรง ลดลงอย่างมาก ส่งผลให้ค่าแรงแท้จริง เพิ่มขึ้นช้ากว่าประสิทธิภาพการผลิต การลดลงของสหภาพแรงงาน และการเปลี่ยนแปลงกฎหมายแรงงานในหลายประเทศ ก็เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้การจัดสรรส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจ ไหลไปยังผู้ถือหุ้น และผู้บริหารระดับสูงมากขึ้น เศรษฐกิจฐานทรัพย์สิน ปัจจุบันความมั่งคั่งมักมาจาก มูลค่าที่เพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ เช่น ราคาที่ดินและหุ้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่รายได้หลักของคนจนมาจากค่าแรงเท่านั้น ดังนั้น ตราบใดที่ราคาอสังหาและหุ้น พุ่งสูงกว่าค่าแรง คนรวยก็จะมีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเร็วกว่าการเก็บออมของคนจน ประเด็นนี้เน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจมหภาค ที่ทำให้ผลตอบแทนส่วนใหญ่ของการเติบโตทางเศรษฐกิจ ไหลไปสู่ทุน ไม่ใช่แรงงาน
การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ลำเอียงต่อทักษะ การแทนที่แรงงาน เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติมักจะเข้ามาแทนที่งานประจำที่ใช้ทักษะต่ำและปานกลาง ทำให้แรงงานกลุ่มนี้ไม่เป็นที่ต้องการและมีอำนาจต่อรองค่าแรงลดลง ในขณะเดียวกัน เทคโนโลยีกลับไปส่งเสริมทักษะสูง ทำให้ผู้ที่มีการศึกษาเฉพาะทางได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ผลคือรายได้ของแรงงานระดับล่าง ชะงักงัน และรายได้แรงงานทักษะสูง พุ่งสูงขึ้น การแบ่งขั้วของตลาดแรงงาน ตลาดแรงงานถูกแบ่งเป็นสองขั้ว คืองานบริการค่าแรงต่ำที่หุ่นยนต์แทนที่ไม่ได้ และงานทักษะสูง ค่าแรงสูง ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ทำให้ชนชั้นกลางที่เคยเป็นฐานของสังคม ค่อยๆหายไป การชะงักงันของค่าแรงขั้นต่ำ และภาวะเงินเฟ้อ อำนาจของนายจ้าง ในหลายพื้นที่ ธุรกิจขนาดใหญ่ มีอำนาจในการกำหนดค่าจ้าง เพราะแรงงานมีทางเลือกในการจ้างงานจำกัด ทำให้ค่าจ้างถูกกดไว้ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของการผลิต การสูญเสียกำลังซื้อ ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นอย่างเชื่องช้า แต่ค่าครองชีพ โดยเฉพาะค่าที่อยู่อาศัย ค่ารักษาพยาบาล และค่าเล่าเรียน กลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ค่าแรงที่แท้จริงของคนจนไม่ได้เพิ่มขึ้นตามที่ควรจะเป็น
5. กับดักความจน วงจรที่ถอดถอนยาก กับดักความจน คือชุดของกลไกที่ทำให้บุคคล หรือครัวเรือนที่อยู่ในภาวะยากจน ไม่สามารถหลุดพ้นจากสภาวะนั้นได้ แม้ว่าจะพยายามทำงานหนักเพียงใดก็ตาม มันคือวงจรป้อนกลับเชิงลบที่จำกัดการลงทุนในตนเอง ข้อจำกัดด้านสุขภาพและพลังงาน การทำงานหนักหลายงาน โดยไม่มีเวลาพักผ่อนเพียงพอ การบริโภคอาหารคุณภาพต่ำ และการขาดการเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดีทำให้คนจนมีสุขภาพที่ย่ำแย่ ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงาน และทำให้ขาดงานบ่อยครั้งนำไปสู่รายได้ที่ลดลงอีก ข้อจำกัดด้านเวลาในการพัฒนาตนเอง การต้องทำงานหลายกะหรือหลายงาน เช่น งานหลักบวกงานเสริม เพื่อให้มีรายได้เพียงพอต่อการอยู่รอดทำให้เวลาหรือ time กลายเป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนที่สุด คนจนจึงไม่มีเวลาเหลือพอที่จะไปเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือ upskilling เข้าอบรม หรือแม้แต่ใช้เวลาพัฒนาบุตรหลาน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการยกระดับสถานะทางเศรษฐกิจในระยะยาว ความเครียดและขีดความสามารถทางจิตใจ cognitive bandwidth
งานวิจัยชี้ว่า ความกังวลทางการเงิน สร้างภาระทางจิตใจที่เรียกว่า scarcity mindset ซึ่งลดขีดความสามารถในการตัดสินใจทำให้คนจนมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน สุขภาพ และการศึกษาได้ง่ายขึ้นทำให้ยิ่งจมอยู่ในกับดัก 5. กับดักความจน ความร่อยหรอของทรัพยากรภายใน กับดักความจนไม่ได้เป็นเพียงวงจรเศรษฐกิจ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์ ที่ทำลายความสามารถในการวางแผนและการตัดสินใจ ภาวะจิตใจที่ถูกบีบรัด การลดลงของแบนด์วิดท์ทางจิตใจ งานวิจัยจากนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง เช่น มูแลนทัน ชี้ว่าการที่ต้องกังวลเรื่องเงินและอาหารอยู่ตลอดเวลา จะใช้ทรัพยากรทางจิตใจ หรือ cognitive bandwidth ไปเกือบทั้งหมด ทำให้ความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การควบคุมตนเอง หรือ self control และการวางแผนระยะยาวลดลงอย่างรุนแรง การตัดสินใจเพื่อบรรเทาปัญหาเฉพาะหน้า หรือ tunneling เมื่อมีทรัพยากรจำกัด คนมีแนวโน้มที่จะมุ่งความสนใจไปที่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่น หาเงินจ่ายค่าเช่าพรุ่งนี้ และเพิกเฉยต่อปัญหาสำคัญในระยะยาว เช่น การออมเพื่อการศึกษา ทำให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรได้ ผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อสุขภาพและโภชนาการ การลงทุนในตนเองที่ต่ำ หรือ under investment in self ความยากจนบีบบังคับให้ต้องเลือกอาหารที่มีราคาถูก แต่มีคุณภาพทางโภชนาการต่ำ หรือ nutritional poverty ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพและพัฒนาการทางสมองในระยะยาว ทำให้ทุนมนุษย์ หรือ human capital ที่มีอยู่ถูกทำลายลงอย่างช้าๆ จะให้ยิ่งจมอยู่ในกับดัก
สมอง 6 ความแตกต่างด้านข้อมูลและทักษะ ความรู้คืออำนาจ Information asymmetry ความไม่สมมาตรของข้อมูล คือสถานการณ์ที่ฝ่ายหนึ่งมีความรู้หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรม หรือการตัดสินใจมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งทำให้คนรวยได้เปรียบในการบริหารความมั่งคั่งอย่างมหาศาล การเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญระดับสูง คนรวยมีเงินจ่ายสำหรับนักวางแผนทางการเงิน ทนายความภาษี และที่ปรึกษาการลงทุน ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ช่วยให้คนรวยสามารถลดภาระภาษีได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย วางแผนการโอนทรัพย์สินให้มีประสิทธิภาพ และลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อน แต่ให้ผลตอบแทนที่สูง ซึ่งเป็นข้อมูลที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าถึงได้ ความรู้ทางการเงินที่จำกัด คนจนมักขาดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการจัดการหนี้ การเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงิน และการลงทุนเบื้องต้น ทำให้ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงทางการเงินได้ง่าย หรือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีค่าธรรมเนียมสูงโดยไม่จำเป็น ซึ่งข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นี้ทำให้คนจนต้องจ่ายต้นทุนที่สูงกว่าในการทำธุรกรรมทางการเงิน การใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายและการวางแผนภาษีเชิงรุก ที่ปรึกษาด้านภาษีและกฎหมาย คนรวยใช้บริษัทกฎหมายชั้นนำในการสร้างโครงสร้างการถือครองทรัพย์สินที่ซับซ้อน เช่น การตั้งกองทุนทรัสต์ การใช้บริษัทโฮลดิ้งในต่างประเทศ เพื่อลดภาระภาษี หลีกเลี่ยงภาษีมรดก และซ่อนความมั่งคั่งอย่างถูกกฎหมาย ทำให้ทรัพย์สินสุทธิยังคงเติบโตอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกหักลดด้วยภาษีมากนัก การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ซับซ้อน คนรวยสามารถเข้าถึงการลงทุนทางเลือก เช่น hedge fund ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เปิดให้บุคคลธรรมดาเข้าถึง และมักจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาดทั่วไป การไม่รู้ด้านกลไกการเงินของคนจน การเข้าใจผิดในสัญญา คนจนที่ขาดทักษะทางการเงินและกฎหมาย มักจะลงนามในสัญญาเงินกู้ สัญญาเช่าซื้อ หรือสัญญาจ้างงานที่มีเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรม หรือค่าธรรมเนียมแอบแฝงโดยไม่รู้ตัว การขาดการรับรู้ถึงสิทธิประโยชน์ทางสังคม หรือสวัสดิการที่ตนเองมีสิทธิ์ได้รับ เพียงเพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามีสวัสดิการเหล่านี้อยู่ หรือกระบวนการขอรับมีความซับซ้อนเกินไป
7. นโยบายรัฐบางอย่างเอื้อเจ้าของทุนมากกว่าแรงงาน ระบบที่ถูกออกแบบมา นโยบายทางเศรษฐกิจและการคลังของรัฐบาลมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางการไหลเวียนของความมั่งคั่ง ซึ่งในหลายกรณี นโยบายเหล่านั้นมักถูกออกแบบหรือผลักดันโดยผู้ที่มีอำนาจ และอิทธิพลทางเศรษฐกิจ การปรับโครงสร้างภาษีที่เอื้อทุน ในหลายประเทศมีแนวโน้มที่จะลดภาษีนิติบุคคล เพื่อดึงดูดการลงทุน โดยอ้างว่าการลดภาษีจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงาน แต่ผลประโยชน์มักจะไปตกที่ผลกำไรของผู้ถือหุ้นมากกว่าการขึ้นค่าแรง อัตราภาษีสำหรับรายได้จากการลงทุน เช่นกำไรจากการขายหุ้น อาจถูกเก็บในอัตราที่ต่ำกว่ารายได้จากแรงงาน เช่น ภาษีเงินเดือน ทำให้คนรวยที่รายได้ส่วนใหญ่มาจากทุน ต้องเสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่าคนจน ที่รายได้ส่วนใหญ่มาจากค่าแรง การแปรรูปและผูกขาด นโยบายที่ส่งเสริมการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ หรืออนุญาตให้เกิดการผูกขาดในบางอุตสาหกรรมทำให้เกิดการไหลของกำไรจำนวนมหาศาล ไปยังเจ้าของทุนเอกชนขนาดใหญ่ แทนที่จะเป็นการกระจายรายได้สู่สาธารณะ การขาดการลงทุนในสวัสดิการสังคม รัฐที่เน้นนโยบายลดขนาดภาครัฐ มักลดการลงทุนในระบบสวัสดิการสังคม เช่น การดูแลสุขภาพถ้วนหน้า การศึกษาฟรีและมีคุณภาพ ระบบบำนาญที่แข็งแรง ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการลดความเสี่ยง และเพิ่มทุนมนุษย์ให้แก่คนจน หากไม่มีสวัสดิการเหล่านี้ คนจนก็จะไม่มีตาข่ายนิรภัย หรือ Safety Net ในการรองรับวิกฤตเศรษฐกิจ อิทธิพลทางการเมืองและการควบคุมกฎระเบียบ การวิ่งเต้นหรือ lobbying กลุ่มผลประโยชน์ทางธุรกิจและคนรวย ใช้เงินจำนวนมหาศาลในการวิ่งเต้นกับฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหาร เพื่อผลักดันกฎหมายและนโยบายที่ส่งผลดีต่อผลกำไรของตนเอง เช่น การผ่อนปรนกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อม การลดภาษีกำไร กลไกนี้เรียกว่าการยึดคุมกฎระเบียบ การหมุนเวียนบุคลากร หรือ revolving door เจ้าหน้าที่รัฐที่เคยกำกับดูแลภาคธุรกิจ มักจะลาออกไปทำงานในตำแหน่งที่มีค่าตอบแทนสูง ในบริษัทที่ตนเคยกำกับดูแล ทำให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ และนโยบายที่ถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษบริษัทใหญ่ โครงสร้างภาษีที่ถดถอย การลดบทบาทของภาษีก้าวหน้า รัฐบาลจำนวนมากพึ่งพาภาษีทางอ้อม เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT GST มากขึ้น ซึ่งภาษีเหล่านี้ถูกจัดเป็นภาษีถดถอย เพราะคนจนต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับรายได้รวมของตนเอง ภาษีที่เอื้อการลงทุน เช่น การให้สิทธิพิเศษทางภาษีแก่การลงทุน เช่น การยกเว้นภาษีกำไรจากการขายหุ้นในระยะยาว เป็นการลดภาระภาษีให้กับคนรวย ที่รายได้ส่วนใหญ่มาจากตลาดทุน ในขณะที่คนทำงานหนักต้องเสียภาษีเงินได้ในอัตราที่สูงกว่า สรุปโดยย่อ กลไกที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น และคนจนยิ่งจนลง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความพยายามส่วนบุคคล แต่เป็นผลจากปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของปัจจัยเชิงโครงสร้าง ซึ่งรวมถึงการทบตนของทุน ต้นทุนที่สูงของความยากจน ความไม่เท่าเทียมของโอกาส โครงสร้างเศรษฐกิจที่เอื้อทุน กับดักทางจิตวิทยาและเวลา และนโยบายรัฐที่เลือกปฏิบัติ กลไกเหล่านี้เสริมซึ่งกันและกันจนกลายเป็น ระบบที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเหลื่อมล้ำ